เรื่องเล่ากฎแห่งกรรมสามเรื่อง ชุดที่ 772แย่งสามีเพื่อน กรรมที่ทำกับใครก็ตามเมื่อทำไปแล้วย่อมเป็นบาปด้วยกันทั้งสิ้น กรรมเกิดจากการกระทำของแต่ละคน เมื่อมันถึงเวลาก็จะสนองกลับคืน เมื่อกรรมสนองคนคนนั้นก็จะได้รับผลแห่งกรรมไปเต็มๆ อย่างเช่นผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อมาลินี ที่เจอการย้อนกลับของผลของกรรม จนไม่กล้าที่จะกระทำเรื่องไม่ดีอีกต่อไป แก้ว สาวสวยวัย 30 ปี แต่งงานกับทยาหนุ่มใหญ่วัย 40 ทั้งสองรักกันมาหลายปี กระทั่งฝ่ายชายสร้างเนื้อสร้างตัวจนมีฐานะที่ดี เมื่อทุกอย่างพร้อมคนทั้งสองจึงแต่งงานกัน ซึ่งก็เป็นคู่ผัวตัวเมียที่ทำให้หลายคนอิจฉากับความเหมาะสมทุกอย่าง หลังจากอยู่ด้วยกันระยะหนึ่ง แก้วตั้งท้องลูกให้ทยา เขาดีใจที่ครอบครัวจะสมบูรณ์เสียทีเขาเตรียมของต่างๆไว้ให้ลูกที่กำลังจะเกิด เขาซื้อข้าวซื้อของหลายอย่างและก็จัดห้องใหม่ให้ลูก ทั้งสองเฝ้าฟูมฟักลูกในท้องเป็นอย่างดี ระหว่างที่ท้อง แก้วอย่าทำงานหนักนะ พี่จะจ้างคนมาช่วยทำงานบ้านให้นะ ไม่ต้องก็ได้ค่ะพี่ทยา แก้วทำงานบ้านได้ มันไม่หนักหนาอะไรเลย ดีซะอีก ทำงานเยอะๆ จะได้คลอดลูกง่ายๆพี่ไม่อยากให้แก้วทำงานหนักเท่านั้นเอง เดี๋ยวจะกระทบกระเทือนลูกในท้อง ทยาเป็นห่วงเมียกลัวว่าเมียจะทำงานหนัก แล้วจะเกิดเป็นอันตรายแก่ลูกในท้อง แต่เธอก็รู้ขีดจำกัดในการทำงานว่าเป็นยังไง แก้วรู้ดีว่าจะต้องทำอย่างไร เมื่อแก้วรับปากเช่นนั้น ทยาสบายใจและก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อความมั่นคงของครอบครัวต่อไป ความสุขของทั้งสองกำลังดำเนินไปด้วยดี ถ้ามาลินีไม่เข้ามาแทรก มาลินีสาวเปรี้ยวแต่งตัวเฉี่ยวโชว์รูปร่างสุดเซ็กซี่ ผู้ชายหรือว่าผู้หญิงเห็นจะต้องมองจนเหลียวหลัง มาลินีโทรศัพท์มาหาแก้ว ขอมาเที่ยวที่บ้านบอกว่าคิดถึง เมื่อมาถึงจริงๆ เธอมองเห็นความใหญ่โตหรูหรา จึงขอนอนค้าง เราเบื่ออยู่บ้านคนเดียวเหงาด้วยเราอยากคุยกับแก้วนานๆหวังว่าแก้วคงไม่ว่าอะไรนะ สำหรับเราน่ะไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่ก็ต้องถามพี่ทยาดูด้วยเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะ เพื่อนพูดขนาดนี้แก้วไม่กล้าปฏิเสธแต่ก็ต้องถามความคิดเห็นจากทยาก่อนว่าจะให้เพื่อนพักได้หรือไม่ สิ่งที่แก้วไม่รู้ซึ่งเป็นความลับมาโดยตลอดก็คือคนทั้งสองเคยเป็นแฟนกันมาก่อน ทยาไม่เคยบอกเรื่องนี้แก่แก้วเพราะกลัวเธอจะเสียใจ เมื่อแก้วไม่ปฏิเสธมาลินีก็รู้ว่าโอกาสที่จะได้นอนค้างที่บ้านหลังนี้มีโอกาสค่อนข้างสูง จ้า เราลืมไปว่าบ้านนี้สามีเธอซื้อ ใช่เขาออกเงินคนเดียวเราเป็นแม่บ้านคอยดูแลทุกอย่างให้เขามีความสุขจากนี้ไปก็ต้องเลี้ยงลูกอีก ดีแล้วนี่แหละหน้าที่เมียเธอจะต้องดูแลลูกให้ดีถ้าเลี้ยงลูกได้ดีแค่ไหนผู้ชายก็จะรักเรามากแค่นั้น ความหมายของมาลินีก็คือยุให้เพื่อนทำงานให้หนักที่สุดจนทรุดโทรมไม่มีเวลาดูแลตัวเอง ผัวจะได้เบื่อแล้วก็ออกไปหาผู้หญิงข้างนอกบ้าน มาลินีต้องการครอบครัวของทยาแล้วกลับไปคบหากันเหมือนเดิมเธอต้องการเงินเพื่อให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีขึ้น โดยลืมไปว่าจะทำร้ายเพื่อนให้ได้รับความเจ็บปวด เมื่อทยากลับมาจากบริษัทเขาตกใจที่เห็นมาลินีสวมชุดของเมีย ขณะนั้นแก้วเข้าครัวไปเตรียมอาหาร สวัสดีค่ะพี่ทยา มาลินี มาที่นี่ได้ยังไงนี่ มาลินีคิดถึงพี่ค่ะเราไม่ได้เจอกันนานมากแล้วนะคะ เธอเข้ามาจับมือแล้วก็กอดเขาจนแน่น แต่หนุ่มใหญ่ตกใจกลัวเมียมาเห็นแล้วจะสงสัยในความสัมพันธ์ ไม่เอาอย่าทำอย่างนี้ ทำไมครับพี่ แก้วท้องอยู่นะจิตใจจะต้องอ่อนไหวกว่าคนปกติถ้าเธอทำอย่างนี้แล้วแก้วคงจะเสียใจ ทางที่ดีอยู่ห่างๆกันเถอะ ได้ค่ะแต่ว่าคืนนี้แก้วอนุญาตให้มาลินีนอนที่นี่ได้นะคะ สาวสวยนางนี้ไม่ยอมรามือง่ายๆ ทยากลุ้มใจเพราะรู้นิสัยเธอดีว่าไม่ยอมคน ถ้าต้องการอะไรแล้วจะต้องทำให้ได้ เขาเครียดแต่แกล้งทำเป็นยิ้มด้วยความดีใจ มาลินีก็เข้าไปช่วยแก้วดูแลเรื่องอาหารในครัวต่อไปอีก แก้วมีความสุขที่เพื่อนกับสามี สามารถเข้ากันได้ดี เย็นวันนั้นบรรยากาศบนโต๊ะกินข้าวค่อนข้างดีเพราะมาลินีไม่ทำอะไรที่แสดงให้รู้ว่าเธอเคยมีอะไรกับทยามาก่อน เมื่อแก้วเข้านอนทยาออกมานั่งคิดอะไรเพลินๆที่ระเบียงบ้าน มาลินีสบโอกาสเข้ามานัวเนียและก็ชวนคุยถึงเรื่องความหลัง ทยาดื่มเหล้าไปพอสมควรมึนๆเมื่อเจอผู้หญิงมายั่วยวนอย่างนี้อีกทั้งเขาไม่มีความสัมพันธ์กับเมียตั้งแต่เธอท้องเขางดเรื่องแบบนั้น เมื่อเจอผู้หญิงมายั่วยวนเขาเกิดอาการที่เรียกว่าตะบะแตกจึงเท้าความหลังกับสาวเซ็กซี่จนเกินเลยไป เมื่อมีครั้งแรกมันก็มีครั้งต่อไปทั้งสองลักลอบได้เสียกันไม่ให้แก้วรู้แต่ความผิดปกติของผัวผู้หญิงรู้สึกได้ จึงปรึกษาเรื่องนี้กับมาลินีโดยไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้จ้องทำร้ายครอบครัวของเธอ สามีเราคงมีผู้หญิงใหม่แน่ๆมาลินีแกล้งทำเป็นตกใจแซงไม่รู้ไม่เห็นแต่ก็ยุแย่ให้แก้วระแวงสามี ฮะ จริงเหรอ จริงสิเขาโกหก กลับบ้านไม่ตรงเวลาและก็มีกลิ่นน้ำหอมติดตัวมาด้วย ถ้าเป็นจริงแล้วเธอจะทำยังไง เราไม่รู้เลย เมื่อแก้วตอบอย่างนี้ก็เข้าทางผู้หญิงจิตใจชั่วร้ายจึงแกล้งพูดให้แก้วไม่สบายใจมากยิ่งขึ้น จนถึงขั้นฟุ้งซ่าน จนมีปัญหาทะเลาะกับทยา เขารำคาญที่เธอจุกจิกอีกทั้งกำลังหลงมาลินี เขาจึงไปค้างกับมาลินีปล่อยให้แก้วอยู่คนเดียว แก้วคิดมากจนเครียดและเข้าโรงพยาบาล หมอให้เธอทำใจสบายๆอย่าเครียดไม่เช่นนั้นจะส่งผลถึงลูกในท้อง แก้วจึงใช้ธรรมะเข้าข่ม เพราะรู้ว่าถ้าจิตไม่ดีสุขภาพก็จะแย่ไปด้วย ทางด้านมาลินีคงทำตัวเป็นชู้กับสามีเพื่อน โดยไม่กลัวต่อบาปกรรม ออดอ้อนให้เขาซื้อโน่นซื้อนี่และก็ขอเงินไม่รู้จักพอ ทยาเริ่มเบื่อจึงขอเลิก ซึ่งก็ได้เรื่องหญิงสาวเอะอะโวยวายชวนทะเลาะและก็ออกไปเที่ยวไปนอนกับผู้ชายที่ถูกใจ ทยาตามไปดูเมื่อเจอมาลินีทำตัวเป็นผู้หญิงไร้ค่าอย่างนั้นจึงไม่ทนอีกต่อไปขอเลิกกับเธออย่างเด็ดขาด ฉันก็ไม่อยากจะอยู่กับผู้ชายที่เอาแต่ใจอย่างคุณนักหรอกกลับไปหานางเมียท้องโตนั้นเถอะ เมื่อความสัมพันธ์ขาดสะบั้นอย่างนั้นทยาจึงไปขอโทษแก้วแล้วสัญญาว่าจะไม่ทำตัวอย่างนี้อีก แก้วใช้ธรรมะเข้าช่วยจึงอภัยให้เขาแต่เธอก็ให้เขาไปถือศีลเข้าวัดบ่อยๆเขาทำตามทุกอย่างเพื่อชำระบาปกลางใจ จากนั้นจึงใช้ชีวิตอยู่กับเมียอย่างมีความสุข ขณะที่มาลินีกลับอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าเลวร้าย ผู้ชายแต่ละคนก็มีเมีย ไม่มีความจริงจัง ไม่ให้ความหรือว่าไม่ให้ตามที่เธอเรียกร้อง อีกทั้งยังถูกเมียหลวงตามตบตามตีให้ได้รับความอับอาย ผู้หญิงหน้าด้านอย่างเธอสมควรถูกตบแล้วแหละเหมาะสมที่สุดแล้ว ผู้หญิงที่เป็นเมียหลวงคนหนึ่งบอกแก่มาลินีที่ยืนร้องไห้กลางร้านอาหารแห่งหนึ่ง มีลูกค้ามองด้วยความเกลียดชัง บางคนซุบซิบนินทากันอีกด้วย หญิงสาวเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรจึงออกมาด้วยความอับอาย มาลินีคิดทบทวนตัวเองว่าทำไมถึงเกิดเรื่องน่าอับอายอย่างนี้และเธอก็รู้ว่าเพราะทำตัว ทำให้ได้รับความทุกข์ใจ เธอจึงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นเข้าวัดทำบุญสร้างกุศลให้กับตัวเองเพื่อว่าผลบุญที่ทำจะช่วยทำให้จิตใจดีขึ้น ตัดเศียรพระพุทธรูป องค์พระพุทธรูปที่มีอายุเก่าแก่หลายยุคหลายสมัยนั้น ล้วนแต่เป็นวัตถุโบราณล้ำค่าและก็เป็นเอกลักษณ์ของพุทธศาสนา ได้ชำรุดหักพังไปตามกาลเวลานั่นเป็นไปตามสัจธรรม แต่ที่น่าเสียดายและไม่ควรจะเกิดขึ้นกับชาวพุทธเมื่อเห็นแล้วช่างน่าเศร้าสลดหดหู่ใจยิ่งนัก เมื่อมีองค์พระพุทธรูปจำนวนไม่น้อยที่มีอายุเก่าแก่นับร้อยปีขึ้นไป ทั้งสมัยยุคเชียงแสนบ้างสมัยสุโขทัยบ้างสมัยกรุงศรีอยุธยาบ้างสมัยอู่ทองบ้างและก็สมัยกรุงรัตนโกสินทร์เป็นต้นที่ถูกคนใจบาปหยาบช้าตัดศีรษะพระพุทธรูปไป ทั้งที่คนตัดเศียรพระพุทธรูปนั้นนับถือพระพุทธศาสนา และเชื่อว่ามันคงจะเคยผ่านการบวชพระมาแล้วแต่ยังไม่ละอายใจตัวเองกลับกล้าลงมือตัดเศียรพระพุทธรูปที่พวกมันให้ความเคารพนับถือกราบไหว้บูชาอยู่ทุกวัน โดยไม่เกรงกลัวบาปกรรมที่จะตามสนอง คนประเภทนี้เชื่อว่า เวรกรรมไม่ละเว้นเอาไว้แน่ ไม่ช้าก็เร็วจะตามสนองคนพวกนี้เป็นการลงโทษให้รู้จักเวรและกรรมบ้าง ได้มีโอกาสได้เดินทางไปทำสกู๊ปข่าวตามจังหวัดที่อดีตเคยเป็นเมืองหลวงหรือว่าเคยเจริญรุ่งเรืองทางศาสนา เห็นภาพองค์พระพุทธรูปถูกพวกมนุษย์ใจบาปตัดเศียร ซึ่งพระพุทธรูปแต่ละองค์ล้วนมีอายุเก่าแก่หลายร้อยปีขึ้นไป เป็นที่น่าเศร้าสลดใจกับภาพเหล่านั้นยิ่งนัก ทั้งที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้น กับพระพุทธศาสนาของเราเลย แม้แต่ในวัด พวกคนใจบาปหยาบช้ายังไม่ละเว้น ยังลักลอบแอบเข้าไปขโมย หรือไม่ก็ตัดเศียรพระพุทธรูป เป็นการกระทำที่หยาบช้า ใจทรามของคนประเภทนี้ นรกจะกินหัวพวกนี้ไม่ช้าก็เร็ว พระคุณเจ้าสมภารวัดแห่งหนึ่ง เปิดเผยว่าที่วัดมีองค์พระพุทธรูปเก่าแก่ที่มีอายุเกือบ 400 ปี เป็นพระพุทธรูปสมัยต้นกรุงศรีอยุธยา และเป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยทองสำริดขนาดหน้าตัก 9 ฟุต เป็นพระพุทธรูปที่ชาวพุทธศาสนิกชนเลื่อมใสศรัทธายิ่งนัก ที่พระพุทธรูปทองสำริดองค์นี้ รอดเงื้อมมือของทหารพม่าได้นั้น เป็นเพราะบุญญาธิการและอำนาจบารมีขององค์พระพุทธรูป และความชาญฉลาดของบรรพบุรุษที่แก้สถานการณ์เฉพาะหน้ามาได้ ด้วยการนำเอาปูนมาโบกปิดทับองค์พระพุทธรูปองค์นี้เอาไว้ เพื่ออำพรางตาพวกทหารพม่า สมัยที่ประเทศเราเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ภาพลักษณ์ที่ชาวบ้านเอาปูนมาโบกทับองค์พระพุทธรูปไว้นั้นทำลวกๆไม่มีความประณีตทำให้ทหารพม่าเห็นเป็นพระพุทธรูปขี้เหร่ไม่น่าเลื่อมใส และไม่คิดว่าจะเป็นพระพุทธรูปทองคำสำริดจึงพากันเดินผ่านไปไม่สนใจ แม้แต่ชาวบ้านและพระสงฆ์ที่จำพรรษาอยู่ที่วัดยังไม่รู้ด้วยว่าพระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระพุทธรูปทองคำสำริด จนเวลาผ่านมาหลายร้อยปี ปูนที่โบกทับเอาไว้ได้กระเทาะออก ถึงได้เห็นรูปลักษณ์ภายในเป็นเนื้อทองสำริด นั่นแหละกลายเป็นข่าวฮือฮาพบพระพุทธรูปทองคำสำริด และเคยมีทางการที่รับผิดชอบจะมาเอาไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ แต่เจ้าอาวาสวัดรูปก่อนไม่มอบให้ เพราะถือว่าเป็นสมบัติของวัด ชาวบ้านเองก็ต่อต้านไม่ยอมเช่นกัน จึงเป็นอันว่าพระพุทธรูปองค์นั้นต้องประดิษฐานอยู่ที่วัดนั้นจนตราบเท่าทุกวันนี้ พระคุณเจ้าเผยว่าทั้งสมัยที่สมภารเจ้าอาวาสวัดรูปก่อนๆและก็เรื่อยมาจนถึงพระคุณเจ้าเป็นเจ้าอาวาสวัด เคยมีคนร้ายได้พยายามแอบมาลักลอบขโมยเอาพระพุทธรูปองค์นี้ไป เหมือนและก็เคยหายหรือว่าโดนขโมยไปหลายครั้งแต่ก็ได้กลับคืนมาทุกครั้งที่ถูกขโมยไป นั่นเป็นเพราะบุญญาธิการและอำนาจบารมี พุทธคุณของพระพุทธรูปองค์นี้ที่รอดพ้นเงื้อมมือของพวกคนร้ายหัวขโมยมาได้ทุกครา แม้ทางวัดจะป้องกันพระพุทธรูปองค์นี้ไว้อย่างดีก็ตามแต่พวกคนร้ายมันก็ไม่ลดละความพยายาม ยังได้แอบเข้ามาขโมยโจรกรรมเอาพระพุทธรูปองค์นี้ไป คิดว่าคงจะเอาไปขายให้กับพวกพ่อค้าคนกลางที่รับซื้อของเก่าโบราณหรือที่เรียกกันว่าตลาดมืดนั่นเองเพราะเห็นว่าเป็นพระพุทธรูปทองคำสำริดคงจะมีราคามูลค่าหลายล้านบาท แต่พวกมันเอาไปได้ไม่กี่วันก็ต้องนำเอามาคืนวัดทุกคราเพราะอาถรรพ์ของพระพุทธรูปที่มีอายุเก่าแก่องค์นี้เอง พระคุณเจ้ากล่าวว่าช่วงที่ท่านมาเป็นเจ้าอาวาสวัดได้ไม่กี่วันก็เจอดี มีคนร้ายกลุ่มหนึ่งได้แอบเข้ามาตอนกลางคืนและได้งัดประตูพระอุโบสถ พังแล้วก็ใช้เครื่องมือประเภทแก๊สตัดลูกกรงประตูเหล็กออก แล้วพากันเข้าไปขโมยพระพุทธรูปองค์นั้นเพื่อที่จะนำออกจากพระอุโบสถ แต่มีอาถรรพ์เกิดขึ้นกลางคันเสียก่อน ท่านเองเชื่อว่าจะต้องเป็นอะไรสักอย่างที่พวกมันเห็นจนพากันขับรถเผ่นออกจากวัดไปโดยทิ้งหลักฐานอุปกรณ์เครื่องมือแก๊สไว้ นอกจากนี้ ยังได้พบกับพระคุณเจ้าสมภารวัดเก่าแก่แห่งหนึ่งที่มีวัตถุโบราณล้ำค่าหลายร้อยปีประดิษฐานอยู่ ท่านได้เผยว่าที่วัดมีพระพุทธรูปหลายองค์ ล้วนมีแต่อายุเก่าแก่สร้างในสมัยตอนต้นและก็ตอนปลายของกรุงศรีอยุธยา ได้ถูกคนร้ายลอบมาตัดเอาเศียรพระพุทธรูปไป พวกมันคงจะเอาไปขาย คนพวกนี้ ชีวิตอยู่ไม่เป็นสุขหรอกเหมือนคนตกนรกทั้งเป็นที่ได้ทำกับพระศาสนาเอาไว้ เวรกรรมต้องตามสนองพวกมันไม่ช้าก็เร็ว พระคุณเจ้าบอกว่าที่นี่ก็ต้องก่อเศียรพระพุทธรูปขึ้นมาใหม่ก็ใช้ปูนนี่แหละหล่อปั้นขึ้นมาแล้วนำไปสวมแทนของเดิมที่โดนลักขโมยไป ไม่อย่างนั้นจะทำให้เห็นภาพอุจาดบาดตาพระพุทธรูปไม่มีเศียรได้ยังไง ท่านเองเคยเดินธุดงค์มาแล้วในอดีต ตามสถานที่ต่างๆที่เป็นวัดร้างและวัดเก่าที่มีอายุเป็นร้อยๆปีขึ้นไป ได้เห็นองค์พระพุทธรูปถูกตัดเศียรไป เหลือแต่ลำตัวและฐานแท่นพระเท่านั้น ยังเศร้าสลดใจยิ่งนัก ได้แต่สาปแช่งให้พวกที่มีพฤติกรรมหยาบช้า ตัดเศียรพระพุทธรูปไปให้มีอันเป็นไปต่างๆนานา ตัวของท่านเองก็ช่วยอะไรไม่ได้ เพราะว่าเป็นแค่พระธุดงค์ตัวเล็กๆเท่านั้น ได้เพียงแต่นึกปลงสังเวชในใจเท่านั้น พร้อมกับเล่าว่าที่วัดแม้จะมีอายุเก่าแก่หลายร้อยปีก็ตาม แต่วัตถุโบราณที่บรรพชนได้ทนุถนอมเก็บรักษาไว้ด้วยเลือดเนื้อและชีวิต ค่อยๆทรุดโทรมผุพังตามกาลเวลา อะไรที่ท่านพอบูรณะก็จะปฏิสังขรณ์เอาไว้ สิ่งใดที่บูรณะไม่ไหวก็ปล่อยทิ้งให้สลายไปตามอายุไข อย่างพระพุทธรูปองค์หนึ่งที่ประดิษฐานอยู่ในพระอุโบสถ เป็นพระพุทธรูปมีอายุหลายร้อยปี คาดว่าสมัยตอนต้นกรุงศรีอยุธยา เมื่อก่อนไม่ต้องคอยเฝ้าระแวดระวังพวกขโมยเลย แต่ทุกวันนี้ไม่ได้ โจรขโมยเยอะยิ่งกว่ายุงเสียอีก เผลอเมื่อไหร่มีหวังถูกพวกขโมยลอบมาลัก พระพุทธรูปล้ำค่าองค์นี้ไปแน่ๆ จนชาวบ้านต้องบริจาคปัจจัยซื้อเหล็กมาทำลูกกรงประตูหน้าต่างให้มั่นคงแน่นหนาถาวร และมีการป้องกันตลอดเวลา คนแปลกหน้าเข้ามาที่วัดต้องเฝ้าระแวดระวังเป็นพิเศษ เพราะคนพวกนี้ไม่รู้หัวนอนปลายเท้า จึงต้องระวังเป็นพิเศษ เคยมีร่องรอยการงัดแงะประตูและก็ลูกกรงของพระอุโบสถเหมือนกัน แต่พวกมันคงจะลงมือทำกันได้ไม่ง่ายนัก จึงพากันหลบหนีไป นี่ถ้าไม่มีลูกกรงเหล็กประตูหน้าต่างเอาไว้ มีหวังคงถูกพวกขโมยเอาพระพุทธรูปไปเหมือนกัน เพราะมีสื่อเสนอข่าวอยู่บ่อยๆ ที่พระพุทธรูปมีค่าอายุเก่าแก่ถูกคนร้ายโจรกรรมเอาไป หรือไม่ก็ถูกตัดเศียรพระพุทธรูปไป ดังนั้นจึงต้องหาวิธีป้องกันเอาไว้ ทุกวันนี้คนเรารู้หน้าไม่รู้ใจ ไว้ใจกันลำบาก เผลอเป็นไม่ได้ พวกมันชอบขโมยไปหมด ถ้าเป็นของมีค่าและก็มีอายุเก่าแก่ โดยเฉพาะพระพุทธรูปเก่าแก่ เป็นที่ต้องการของตลาดมืดมาก ทางวัดจึงต้องดูแลและก็กวดขันกับพระพุทธรูปและข้าวของต่างๆในวัดให้รัดกุมและก็เข้มงวดกว่าเดิม และได้ไปพบกับแก๊งคนร้ายที่มีอาชีพตัดเศียรพระพุทธรูปไปขาย เมื่อคราวที่พวกมันถูกตำรวจจับกุม พวกมันสารภาพผิดพูดหน้าตาเฉยเหมือนคนไม่กลัวบาปกลัวนรกที่จะกินกบาลเลยว่า ต้องการเงินไปเที่ยวเตร่และก็ซื้อยาบ้าถึงต้องตัดเศียรพระพุทธรูปไปขายตามใบสั่ง ทั้งที่พวกมันเป็นชาวพุทธ ยังกล้ากระทำกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธรูปที่ชาวพุทธเคารพนับถือ และวันที่ตำรวจพาพวกมันไปทำแผน ถูกบรรดาชาวบ้านจำนวนนับร้อยๆเฮโลรุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บไปตามๆกัน แต่ไม่สาสมกับที่พวกมันตัดเศียรพระพุทธรูปไป แต่สิ่งที่พวกมันได้รับก็คือ ชดใช้กรรมในเรือนจำหลายปี แต่มีพวกมันที่หนีรอดกฎหมายไปได้ต่างมีอันเป็นไปต่างๆนานา นั่นเป็นเพราะกรรมตามสนองทันตาเห็นชาติภพนี้ ฆ่าหมาโดยไม่ตั้งใจ เมื่อประมาณ 12 ปีที่แล้วตัวผมเองได้ไปทำงานเป็นหัวหน้าคุมงานในสวนมะม่วงแห่งหนึ่งในอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีคนงานส่วนใหญ่ก็จะไปจ้างคนในหมู่บ้านแถวนั้น ซึ่งรวมถึงแรงงานจากชาวมอญอพยพที่แอบเข้ามาหากินในแถบนี้ด้วย โดยคนงานทั้งหมดจะทำงานแบบไปเช้าเย็นกลับ ส่วนผมทางเจ้าของสวนซึ่งมีบ้านอยู่ในกรุงเทพ ได้สร้างที่พักให้ผมอยู่ดูแลสวนส่วนตัวเจ้าของสวนหนึ่งอาทิตย์ถึงจะเข้าไปดูแลไร่เสียทีหนึ่งเนื่องจากสวนมะม่วงที่ผมไปดูแลเป็นสวนขนาดใหญ่ต้องใช้คนงานดูแลรักษาสวนเป็นจำนวนมาก ในสวนจึงจ้างคนงานไว้ถึง30คนเลยทีเดียว รอบๆสวนมะม่วงซึ่งอยู่กลางหุบเขาก็จะเป็นป่าและก็มีสัตว์ป่าอาศัยอยู่มากมาย ทั้งไก่ป่าลิงค่าง หรือแม้กระทั่งสัตว์ใหญ่อย่างเช่นเก้งหมูป่าเลียงผาก็ยังมี โดยเฉพาะหมูป่าเลียงผามีพรานป่าในหมู่บ้านออกไปล่าได้เป็นประจำผมเองก็เลยมีโอกาสได้ลิ้มชิมรสชาติของสัตว์ป่าอยู่เสมอ ที่พักที่ผมอาศัยอยู่ในสวน เป็นกระท่อมหลังคามุงด้วยหญ้าคาตกกลางคืนก็จะมีหนูอยู่อย่างชุกชุม มาตอนแรกๆผมก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไร แต่ต่อมาหนูพวกนี้ก็สร้างความรำคาญให้กับผมทั้งกัดเสื้อผ้าที่แขวนอยู่จนขาดเป็นริ้วเป็นรอยทั้งส่งเสียงดังรบกวนในตอนดึกขณะกำลังหลับพักผ่อนอย่างสบาย ผมจึงนอนคิดดูว่าจะหาทางกำจัดหนูพวกนี้ได้อย่างไง ในที่สุดผมก็คิดวิธีการกำจัดหนูพวกนี้ได้ ในตอนค่ำของวันหนึ่งผมจึงนำข้าวสุกไปคลุกใส่กับยาแลนเน็ต ซึ่งเป็นยากำจัดแมลงชนิดร้ายแรง ยาแลนเน็ตเป็นยาที่ไม่มีสีและกลิ่น ประสิทธิภาพของมันแรงมาก พวกหนูพวกนั้นมากินข้าวสุกที่คลุกยาเข้าไปจึงตายเกลื่อนไปหมด ในตอนเช้าวันต่อมา ผมก็ออกจากที่พักไปคุมคนงานในสวนมะม่วงเหมือนอย่างเคย ในตอนเที่ยงขณะกลับมาทานข้าว ผมก็พบหมาตัวหนึ่งนอนตายน้ำลายฟูมปากอยู่ที่ประตูทางเข้าที่พัก ผมรู้ได้ทันทีว่าหมาตัวนี้ต้องแอบเข้ามาเพื่อหาอะไรกินขณะที่ไม่มีคนอยู่ แต่โชคร้ายดันแอบไปกินเศษข้าวสุกที่ผมคลุกยาให้หนูกิน ซึ่งตกหลงเหลืออยู่ มันเลยโดนยาตายไปในที่สุด ถามไถ่คนงานปรากฏว่าเป็นหมาของผัวเมียคู่หนึ่ง ซึ่งเป็นคนงานในสวนมะม่วง ผู้เป็นเมียเมื่อรู้ว่าหมาของตัวเองตาย แกก็เสียใจร้องไห้ ส่วนผู้เป็นผัวก็บอกว่าหมาตัวนี้เป็นหมาที่แสนรู้มาก เวลาว่างจากงานมันก็จะเข้าป่าล่าสัตว์อยู่เป็นประจำ ผมเองได้ฟังก็ได้แต่รู้สึกเสียใจกับผัวเมียทั้งคู่ที่ผมไปฆ่าหมาของเขาโดยไม่ได้ตั้งใจเข้าให้แล้ว จนเวลาผ่านไปหลายปี ผมได้ลางานที่ทำอยู่กลับมาอยู่บ้าน ในวันหนึ่ง มีรถเร่ขายผลไม้มาขายในหมู่บ้าน ซึ่งมีผลหมากรากไม้หลายอย่างด้วยกัน ผมจึงเลือกซื้อแตงโมลูกขนาดพอเหมาะไว้3ลูกในราคา 20 บาท เพราะนึกอยากจะกิน พอกลับเข้าบ้านจึงใช้มีดผ่าครึ่งแตงโม แล้วใช้ช้อนตักเนื้อแตงโมสีแดงฉ่ำใส่ปาก เพียงแค่ช้อนเดียวเท่านั้น ครู่ต่อมา ผมเกิดอาการชาที่ลิ้น ตามด้วยอาการคลื่นไส้และก็อาเจียน น้ำลายฟูมปากอย่างรุนแรง พ่อแม่ผมจึงนำผมไปหาหมอที่โรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน หมอบอกผมว่ามีอาการเหมือนกับโดนยาฆ่าแมลงเข้าไปในร่างกาย จึงรีบทำการล้างท้องให้ผมอย่างเร่งด่วน ผมรอดตายมาได้อย่างเฉียดฉิวและหวุดหวิด หมอบอกว่าผมโดนสารจากยาแลนเน็ตเข้าไป เนื่องจากการกินแตงโมที่ผู้ปลูกฉีดป้องกันแมลง แต่ว่ายังไม่ทันครบกำหนดที่ยาเสื่อมสภาพ ก็รีบตัดแตงโมนำมาขาย ฤทธิ์ยาจึงยังคงอยู่ในผลแตงโมนั้น ผมย้อนนึกภาพไปในอดีตที่หมาตัวนั้นต้องมาตายลง เพราะไปแอบกินข้าวคลุกยาฆ่าแมลงที่ผมเอาไว้เป็นเหยื่อฆ่าหนู กับที่ผมมาโดนเข้ากับตัวเอง เลยทำให้คิดไปว่า หรือเวรกรรมนั้นมันได้มาสนองผมเข้าให้แล้ว โปรดติดตามกฎแห่งกรรมสามเรื่องชุดที่ 773 ในคลิปต่อไป